เลย
เออ อยู่กับปักธงไส้ไปนัดเขาเห็นยังบ้านเป็ดอนาคตแก่น
เฮ้ย ที่เฝ้าแนวกูบอกให้มึงต่อมึงฝ่าไปต่อราคาเขา
เออข้าฉันต่อยรถให้ฉันเดิงเด้อ
โอเคครับหัวหน้าถ้าสั่นเออโอเคมือมือมึงจะรัว <laughs> ไอ้ปากว่าละมือถึงแต่เนาะตำรวจไม่เป็นสุขคนอยู่บ่
โอเคไหม รถให้ฉันนาเด้อ อะไรหนาเวทีทำไมหัวขาแท้
<laughs>
หัวเราะเฉยๆเราไม่ให้เงินเนี่ยโอ๊ยฉันละช่างเด้อคนแบบนี้
เอา
ต่อต่อยฉันเด้อเด้อ
เออเออเอาเอาโอเคโอเค
โอเคไหม เออ
ลดเหลือเท่าไหร่คะ
ลดเหลือหาหมื่นซะสนะ
หามอ่ะโอเคหาหมื่นก็เอาแต่ว่าตอนนี้ไม่อยู่หาร้อย
เออ เอา
กับอีกยี่สิบบาทเพราะไงบางหนึ่งเอาเอามาให้
เออ
คันว่าจะสั่นเนี่ยฉันกับเบลเงินอยู่บ้านกับผัวอีสันก่อนเด้อค่ะ
โอเคสนะ
เดี๋ยวฉันสิออกมาให้เด้อ
ครับผม
เตรียมไปถ่าสลดเอาแน่นอนค่ะ
โอเคเดี๋ยวสิสั่งของมาไปถาตรงนี้เลย
จ้า จ้า
โอเค
เดี๋ยวฉันสิโอ้ยเออปอบนี่ก็จะว่าอีหยังเนาะ
แน่แน่
เอาอยู่บ้านพ่อพ่อมึงยังสิมาเดาอยู่หน้าเวทีอีกอยู่
โอ้ก็ฉันรักเมียฉันเนาะ
อย่าเด้อว่า
เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันสิมาเอาเด้อค่ะ
บ่อยาก ครับผม
มายางตามกูมา
เออโอ้ยบ่อยากไปตากุ้งยิ่งเด้เนาะ
โอ้ย